สวัสดีค่ะ เฟิร์นภัทรานิษฐ์ค่ะ เป็นนักธุรกิจ Successmore ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเฟิร์นนะคะ ก็คือเป็นโรคแบบเหมาชุดเลย ก็คือเป็นภูมิแพ้ค่ะ ภูมิแพ้แบบขั้นหนักมากเลยนะคะ ก็คือคันทั้งตาหูคอจมูกนะคะ ดูเหมือนแบบมันจะเป็นโรคที่เวอร์มาก มันรำคาญมากเลยการใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันค่ะ แล้วก็เป็นตั้งแต่เด็กเลยค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่าตานะคะ คือเป็นอะไรที่แบบสำคัญมาก เวลานั้นเราก็ต้องพกกระจก แล้วก็เป็นคนเสียบุคลิกมาก จะขยี้ตาตลอดเวลาเลย แล้วก็จะมีเป็นแบบเป็นเยื่อเป็นใยอย่างเงี้ยค่ะ มันออกมาจากทางตาอย่างเงี้ย แล้วเราก็ต้องแบบต้องเอามันออกตลอดเวลา แม้กระทั่งเรียนอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเสียสมาธิตอนเราเรียนมากเลย หรือว่าแม้กระทั่งพอเราทำงานแล้วนะคะ มันก็ไม่เคยหายเลย พอหลังจากนั้นก็เอฟเฟกต์ต่อเลยค่ะ หู คอ จมูกอาการจะคันอยู่ด้านใน พอเราแบบไปหาหมอเนี่ยค่ะ เขาก็จะบอกว่าเรากินถั่วมากเกินไป อันนี้ของโปรดเลย ก็คือกินเยอะไม่ได้ กินเยอะปุ๊บมาเลยเอฟเฟกต์ของหวาน อันนี้ก็ของโปรดอีกนะคะ เพราะเราเป็นสายคาเฟ่ ก็กินมากไม่ได้อีก คือทำให้เราแบบเหนื่อยกับการที่ต้องดูแลตัวเองมากๆเลยอะค่ะ ก็คือไปหาหมอค่ะ แล้วก็หมอก็ต้องบอกว่าดูแลตัวเองอยู่ห่างจากเอ่ออากาศที่ไม่ดี มันก็เลี่ยงไม่ได้ใช่ไหมคะ ทานอาหารได้ครบห้าหมู่ แล้วก็ออกกำลังกาย เป็นอะไรที่ยากมากเลย อาจจะออกกำลังกายได้แต่อาจจะไม่ได้ทุกวัน ยิ่งอาหารนี้คือแบบบางทีเราก็สะดวกที่เราทานก่อนเนี่ยค่ะ ก็อาจจะน้อยมากเลย แต่ก็พยายามปรับตัวเองให้มากขึ้นค่ะ ใช่ แต่ก็ ยากที่จะดูแล ด้วยคุณแม่ค่ะ ก็รักเรามากนะคะ ก็พยายามสรรหาอาหารเสริมมานะคะ แล้วก็ตัวนูทริก้าตอบโจทย์เฟิร์นมากเลยนะคะ คือเฟิร์นจะทานวันละสองเม็ด คือนอกจากที่ทำให้เฟิร์นอะหลับลึกแล้วอะหลับสบายแล้วใช่ไหมคะ อาการเหล่านั้นนะคะ ยิ่งตาเนี่ย ตอนนี้ก็คือไม่มีอาการนั้นเลย ที่เราต้องมานั่งคันตาใส่แว่น เราก็คือจบเรื่องตาไปเลย แต่หูคอจมูกเนี่ย อาการเริ่มเบาลงเบาลง ยิ่งแต่ก่อนมีโพรมอย่างนี้ใช่ไหมคะ หรืออากาศแปรเปลี่ยนนะคะ มาแล้วคัดจมูกนู่นนี่นั่น แต่ตอนนี้ก็คืออาการเหล่านี้ค่ะ ไม่มีแล้ว ทำให้เรารู้สึกว่าแบบ เออ มันดูแลกับร่าง มันเข้ากับร่างกายเราดี แล้วก็หลังจากนั้นก็คือทานมาต่อเนื่องถึงแปดปีเลยค่ะ ขอใช้คำว่าโคตรแฮปปี้เลย เพราะว่าแบบอย่างที่บอกค่ะ เป็นมาเกือบตั้งแต่ สิบห้า ปีอะ แล้ววันหนึ่งเจอเจออะไรบางอย่างที่มันแบบ เออ มันจริตกับเข้ากับเราอะ มันก็เลยทำให้โรคนั้นอะมันหายไปเลย แล้วเราก็ไม่ต้องไปหาหมอแล้ว แล้วก็ที่สำคัญก็คือทำให้เราใช้ชีวิตแบบสบายมากเลย เหมือนคนปกติทั่วไป ยิ่งแบบเราไปที่ไหนอะ ไม่ต้องมาแบบพกพวกยาแบบเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่ต้องแล้ว แล้วก็ที่สำคัญพอเราเอ่อทำงาน เขาเรียกว่าเริ่มเข้าวัยทำงานนะคะอาการเครียดหรืออาการแบบว่านอนไม่ค่อยหลับ นูทริก้าคือตอบโจทย์มาก หลับลึกหลับสบาย แล้วก็รู้สึกเลยว่าตอนเช้าตื่นขึ้นมาคือสดชื่นมากเลยค่ะ ในชีวิตประจำวันนะคะเฟิร์นก็คือก่อนนอนค่ะ ก่อนนอนของเฟิร์นก็คือสี่ทุ่มใช่ไหมคะ เฟิร์นก็จะทานตัวนูติก้าเนี่ยสองเม็ดนะคะ และช่วงที่แบบถ้าสมมติว่าเฟิร์นไม่สบายหรือว่ามีอาการเป็นไข้อย่างเงี้ยค่ะ ก็สามเวลาเลยค่ะนะคะ ก็เกือบจะสามเม็ดเลยนะคะ ถามว่าอันตรายไหมทานมาแล้วค่ะ ไม่เลยค่ะ แล้วก็ดีมากๆเลยนะคะ สุขภาพดีไม่มีขายค่ะ ถ้าอยากได้นะคะ อยากหายภูมิแพ้ต้องจัดนูติก้าเลยค่ะ เฟิร์นขอการันตีเลยว่าปัวมากค่ะ